แข็งแรงหรือยัง
หัวใจโอ้ครับผมแข็งแรงดีครับ
100%ไหม
ไม่100%หรอกครับแต่ว่าก็เราก็ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรด้วยครับผม
อืมคือมีงานเข้ามาช่วยตลอด
ใช่ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวลุยโฆษณาเอ้ยไม่ใช่โฆษณาลุยละครแล้วก็เดี๋ยวหนังก็
อืม
ตอนนี้กำลังจะฉายแล้วฮะวันที่28นี้ครับที่มากพระโขนง
อืม
ครับผม
โอ้ค่ะ
มีโอกาสได้
ล่าสุดกุ๊กกิ๊บเขาก็ยังแบบว่าโพสต์รูปอะไรยังไงในอิน
เออ
อ๋อ
เออยังโปรโมทเราอยู่
สตาแกรมอยู่เหมือนเขาก็ hurt hurt อะไรยังไงอยู่เหมือนกัน
ก็ผมว่าก็คงเป็นเรื่องปกติว่าเราคบกันมานานอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องมีอย่างนี้อยู่แล้วล่ะครับ
อยู่ในช่วงอะไรเรียกว่าทำใจหรือเปล่าหรือว่ายัง
ก็ไม่ได้ทำใจหรอกครับก็เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ยครับผมว่ายังไง เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยเราก็เดินหน้าต่อไปครับ
มีโอกาสได้คุยกันบ้างไหมคะ
ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยกันเลยครับ
คือทางไลน์ทางอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยครับ
คือเรียกว่าตัดขาดไปเลยไหมหรือยังไง
เออตัดไปเลยหรือเปล่า
ไม่ตัดขาดครับแค่ว่าเราไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยไม่มีโอกาสได้คุยทีครับ
คือใจยังไม่พร้อมที่จะคุยหรือว่ายังไงคะ
ไม่ครับไม่ได้มีโอกาสมากกว่าครับไม่มีโอกาสได้เจอหรือได้คุยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีการคุยทางไลน์หรืออะไรยังไงกันบ้างไหมหรือว่า
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
เขาไม่ว่างหรือว่ายังไงคะ
ใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ไม่ได้คุยเลยอะครับผม
แล้วเขามีแบบโทรมาหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมโอ
ไม่มีครับ
หลายคนก็จะมองว่าแบบตอนแรกก็ดูเหมือนว่าจะจบดีเป็นเพื่อนแต่พอขาดการติดต่อไปแบบนี้มันดู
ใช่ฮะ ไม่หรอกครับก็คือยังไงเราก็ยังคุยกันได้ให้คำปรึกษากันได้แต่ว่าก็ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรเงี้ยครับ
คือถ้ามีอะไรที่จำเป็นหรือว่าสำคัญก็จะคุยกันอย่างนี้ไหมโอ
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าโอกาส return นี่มันยากแล้วหรือยังไงคะโอ
ยากแล้ว
ก็ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับผม ครับ
เราไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้หรือว่ายังไง
ก็ตอนนี้โฟกัสงานอย่างเดียวฮะตอนนี้มุ่งโปรโมทหนังอย่างเดียวครับผม ใช่
เห็นกิ๊บบอกว่าจะไปดูหนังเราด้วย
อ๋อครับก็ มีครับผม
เขาบอกว่าพร้อม support เราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณมากเลยครับ
เขาบอกด้วยว่าแบบจะ support โอตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับขอบคุณมากเลยครับ
แต่ว่าไม่มีอยากคุยป่ะคะมีการติดต่อ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเลยพี่ไม่ได้คุย
ล่าสุดที่ไปดูหนังแบบจะมีการไลน์ไปขอบคุณหรือเปล่า
อ๋อคงมีแน่นอนฮะครับ
โอ้ย
คนรอบข้างว่าไงบ้างคะโอมีเชียร์มีอะไรยังไงไหม
ก็ไม่มีครับเขาก็เข้าใจมากกว่าครับเขาก็เข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจบอกก็สู้ต่อไปอะไรเงี้ยยังไงคนเราก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบนี้มันต้องมีอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ย
อืม อืม
ช่วงนี้เหงาไหมโอ
ผมอะครับไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ฮะก็อยู่กับรถอยู่กับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับผม
แล้วอย่างข่าวกับใหม่ล่ะคะโอ้
ครับ
ที่ว่ามีข่าวด้วยกันอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีอะไรครับก็คนคงเห็นว่าโอ้กับน้องแบบถ่ายหนังด้วยกันอะไรเงี้ยก็คงคิดว่าแบบจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่มีจริงๆครับก็น้องก็ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมอย่างเมื่อวานมีคนไปถามกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บเขาบอกว่าถ้าโอ้กับใหม่จะคบกันเนี่ยเขาขอไม่แสดงความคิดเห็นตรงนี้เรารู้สึกไงบ้าง
อ๋อ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเพราะมันไม่มีอะไรจริงๆครับก็เป็นแบบเหมือนพี่น้องแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยทำงานกันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบว่ามีคุยกันไหมก็มีคุยแต่ว่าเราไม่ได้อะไรเลย
อืม อืมอย่างช่วงเนี้ยใหม่เขาก็โดนข่าวมือที่สามเยอะทางตอนเนี้ยใหม่เขาก็ตกเป็นมือที่สามของเรากับกิ๊บด้วย
ครับผม ก็ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆแล้วก็ น้องเขายังเด็กอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากให้ตรงนี้มันไม่เกี่ยวจริงๆครับพี่
คิดว่ามีโอกาสพัฒนาไหมคะกับใหม่
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับก็คุยกันปกติไม่ได้ยังไม่มีโอกาสอะไรเลยครับก็ทำงานด้วยกันเฉยๆ
ตอนนี้โอ้พร้อมเปิดใจรับคนใหม่ไหมคะ
ตอนนี้ยังเลยครับตอนนี้ก็อยู่กับเครื่องยนต์กลไกอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
<laughs> มันช่วยแก้เหงาเราได้เหรอเครื่องกลไก
เปล่าครับผมชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ล่าสุดไปเที่ยวเกาหลีมาเป็นไงบ้าง
ไปเที่ยวเกาหลีก็หนาวอ๋อไปทำงานนะพี่ไปทำงานแล้วก็ได้ไปถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ หนาวมากครับพี่แค่นั้นนะครับหนาวดีแล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติถ้าไปเกาหลีจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเที่ยวคราวนี้ก็ได้เที่ยวเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
สนุกไหม
ถือเป็นช่วงพัก
สนุกดีพี่
พักผ่อนอะไรอย่างงี้
ถือเป็นช่วงพักผ่อนไปเลยไหมโอ้
สนุกดีครับ ก็ไม่หรอกครับก็ทำงานไปด้วยฮะแต่พักผ่อนก็ไม่กี่วันอะไรเงี้ยครับ
พอแบบเวลาว่างๆเรามีแบบเหงาๆไหมเพราะแบบเวลาถ้าเป็นแต่ก่อนก็มีแฟนเนาะ
ใช่ฮะก็มันก็มีบ้างอยู่แล้วล่ะครับไม่ได้บอกว่ามันไม่มีเลยแต่ก็เราก็หานู่นหานี่ทำเรามีอะไรที่ต้องทำเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
หลายคนมองว่าที่จริงทริปนี้จะมีคุณกิ๊ฟไปด้วยแต่พอรู้ว่ามาริโอไปก็เลยแบบไม่ไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อ ไม่มีครับไม่มี
ไปเห็นไปกับพี่พลอยพี่ต้าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ไปกันเยอะเลยฮะเพียบเลย
แล้วกับสาวฟิลิปปินส์ที่มีภาพ
ข่าวของศิลปินตลาด
แบบ
อ๋อสาวฟิลิปปินส์นี่เขาเป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเลยครับพอดีถ่ายหนังกับเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขามาก็ถ่ายรูปคู่กันปกติอะไรเงี้ยเหมือนแบบพี่น้องถ่ายรูปกันแล้วก็ คนเขาก็คิดบอกว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเป็นมือที่สามอะไรเงี้ยก็ บอกว่าไม่ใช่จริงๆอะไรเงี้ยพี่เขาเป็นพี่สาวอะไรเงี้ยครับผมก็สงสารเขาเหมือนกันเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
เอออย่างพอเขารู้เรื่อง
เขาบอกว่าเขามาทานข้าวที่กรุงเทพกับโอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เขามากับเพื่อนเขามาเที่ยวอยู่แล้วอะไรเงี้ยโอ้ก็เลยเราก็เลยนัดเจอกันอะไรเงี้ยก็ไปกินข้าวปกติอะไรเงี้ยครับผม
อันนี้เราเครียดไหมเขาเป็นข่าวเป็นกลายเป็นมือที่สามหรือว่าเป็น
เหมือนพอ
จริงๆมันตลกเหมือนกันครับพี่แต่ว่าเราก็ ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆเพราะว่าผมกับเขาก็เหมือนพี่สาวเหมือนอะไรเงี้ย
เขาได้ทราบข่าว
น้องชาย
ไหมคะ
เขาได้ทราบเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะแต่ว่าก็อยากบอกวันนี้แล้วมันไม่มีอะไรฮะ
แล้วทางเขาว่าไงบ้างเป็นข่าวอย่างนี้
เขาก็งงครับแบบกินข้าวกับโอ้เป็นข่าวหนักเลยอะไรเงี้ย
เห็นเขาก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันว่าแบบกับโอก็เป็นพี่น้องกัน
ใช่ฮะใช่ครับ
เขาก็ดูแบบ protect เราอยู่
ใช่เขาเป็นพี่สาวน่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วผมเจอเขาก็จะเรียกให้เขาร้องเพลงให้ฟังอะไรเงี้ยเพราะเขาร้องเพลงเพราะมาก
แล้วหลังเกิดเรื่องได้คุยกันหรือยังคะ
เขาคุยก็มีคุยไลน์คุยอะไรเงี้ยก็บอกเขาว่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรจริงๆครับ
แล้วมันก็มีข่าวว่าแฟนคลับโอที่ฟิลิปปินส์เหมือนไม่ชอบเขาด้วย
ก็ผมก็บอกเขาว่าไปแล้วไม่ต้องคิดมากอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรจริงๆเป็นพี่สาวน้องชาย
มีพัฒนามีโอกาสจะพัฒนาไหมคะคนนี้
ไม่มีพี่ พี่สาวผมพี่เป็นแบบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรฮะ
เอออย่างนี้มันมีผลกระทบต่องานที่นู่นเราไหมหรือว่ายังไงมีข่าวแบบนี้
จริง ก็คงแค่มีข่าวออกมาแหละก็บอกเขาว่ามันไม่มีอะไรพี่เขาก็เข้าใจแหละครับ
โอ้หนักใจไหมช่วงนี้พอมีข่าวกับสาวๆก็คนนั้นตกเป็นมือที่สามเราตลอดเลย
หนักเลยครับพี่ช่วงนี้คือผมไปแบบคุยกับใครไปเดินกับใครไม่ได้เลยครับเดินกับผู้จัดการตอนนี้ยังมีข่าวเลยครับก็ตอนนี้ก็อยากบอกว่ามันไม่มีอะไรจริงๆฮะใช่
ตอนนี้ต้องระวังยังไงบ้างหรือว่ายังไง
ตอนนี้ไม่ระวังอะไรเลยครับพี่แต่ก็แค่แบบบอกเขาว่ามันไม่มีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคไหมโอ
ใช่
โอเคนะคะ
เคค่ะ